สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ครับ อยู่กับเตาถ่านครับ ห้องครัว ห้องเดิมคือเก่า หลังบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้เด้อ วันนี้ก็จะมาทำน้ำพริกนกเนาะนายเนาะ นกมาครับ ได้นกมาก็สับ ลกขนก่อนครับ ลกขนแล้วก็สับ สับเสร็จแล้วก็ตำใส่พริกเลย ผมทำอย่างนี้เลยครับ ส่วนผสมก็มีผงรส รสดี ถ้ารสไม่ดีคือ
รสห้างครับ
ถ้ารสไม่ดีคือรสห้าง ขาดไม่ได้ น้ำปลา อ่ะ ลงมือทำ ข้างกระทะใส่น้ำมันเนาะนายเนาะ
ครับ
นี่นี่นายนี่ เอานี่ตักใส่ เออ เอา น้ำมันร้อนแล้วก็ ตักพริกที่ว่าตำไว้เนาะนายเนาะ
ครับ
ใส่ลงไป เออ ฝึกให้ลูกชายทำครับ เออ วาง เออ นายตักน้ำมาใส่ครกไป นั่นๆ เออ เออ มา คน ทำอะไรก็ต้องตั้งใจ นี่ครับ เอาไว้ใส่ตอนนั้น เออ หอมฉุยเลยน้องนายนะ น้ำพริกนกด้วยครับ คนดีๆ ว่ะ ตำ ไอ้นายก็ดูก่อน ถ้าก่อนไอ้นายทำกันนี่เลยเนี่ย ทำไง มันจะได้แตกกันเป็นก้อนกันเนี่ย ค่อยๆ ขยี้กันเนี่ย ทำอะไรก็ต้องตั้งใจ เออ มันจะได้เคย ดูแมวระเวิกเลย โอ้ แมวพี่สาว นี่ครับ เอาน้ำล้างครกนี่แหละใส่ เอา พอนาย ไม่ต้องคน เออ นี่ครับ ผมชอบใส่น้ำหลายๆ ครับ น้ำพริก จักทำน้ำพริกหรือตัวต้มด้วยครับ ชอบใส่น้ำหลายๆ นี่ครับ อันนี้ไว้หมักย่างให้ลูกชายครับ ให้น้องเชฟ ไว้ย่างให้ลูกชาย โอ้ บรรยากาศ วันนี้แดดร้อนเลยวันนี้ ไหนเอานี่ไปไหม เตาถ่านทำของกิน ผมว่ามันหอมดีเด้ นั่นไหนนะ วันนี้ไปเดินบาตรมานะนายนะ ไปเดินบาตรคือว่าไปช่วยหลวงพ่อถือของกะย่ามนะครับ แล้วก็เข้าบ้านครับ ให้ทำทุกเช้านะครับ บางทีตื่นสายตื่นอะไรก็ไม่ได้ทำ แต่ส่วนใหญ่ก็ทำนะครับ ฝึกให้เขาทำ มันก็เป็นไฟเตานะ มันก็ช้าหน่อยครับ ไม่ใช่เตาแก๊ส เตาถ่าน แต่มันหอมดี เอาไหนปรุงเลยนะ ผงรส ใส่นิดนึง ครึ่งหนึ่ง เออ นั่นแหละ นี่ครับ ลูกเองก็ฝึกให้เขาทำ แล้วเขาก็เรียนรู้ไปใหญ่ขึ้น พอให้เขาทำกินได้ เผื่อไปทำงานในเมือง แล้วจะทำอะไรไม่เป็นอีกแหละ เออ พอ น้ำปลา อันนั้นก็จำเอาเด้อ สูตรการทำเด้อ อีกนิดนึง พอ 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 ทำอะไรก็ต้องให้ทำจืดไว้ก่อนเด้อนายเด้อ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยปรุงเอาทีหลัง เออ พอ นั่นแหละ คน เดี๋ยวก็สุกแล้ว เดี๋ยวพ่อจะหมักนกย่างให้ เดี๋ยวเก็บใบมะกรูดก่อน โอ้ แมวก็ระเวิกเลย อีพ่ออีแม่ เนี่ย ใบมะกรูด สลิดต่อกันแก่หมด ไม่รู้ว่าสลิดอะไร เนี่ย สลิดเอาไว้เห็นแกมันไม่รู้ว่าต้นสลิดด้วย เสียดายนะ โอ้ย ไหลแมวลงเลย ใส่ใบมะกรูด เออ เดือดแล้ว เออ พอ ตักใส่ นี่ เสร็จแล้วครับ ส่ำนี้แหละ นี่ดอก วิธีการทำ ตักแต่เนื้อมาก่อนก็ได้นะ เออ น้ำพริกบางคนก็ชอบน้ำไม่หลาย บางคนก็ชอบน้ำหลาย ผมชอบน้ำไม่หลายครับ คราวนี้ก็จะไปหาเก็บผักเกษตร เออ มา เอามาวางไว้นะ พ่อเทง ถือไว้ เออ นี่ครับ อาหารบ้านนอกคอกนาเอง ตักน้ำมาใส่ไป นู่น น้ำ นู่น น้ำ นู่น แช่กระทะไว้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวก็จะเก็บผักเกษตรแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ กินอยู่เองอะ นี่ครับ เกษตรไม่ต้องเดินไกลแล้ว นี่ก็สะเดามาเลย นี่เก็บไปกินนะ เกษตร ส่ำนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตบ้านนอกยังไง ไม่ต้องมีอะไรมากมาย นี่ครับ กะน้ำพริกผัดนกครับ แบบบ้านๆ ลองชิมบ้างนะ น้ำพริกผัดมันเผ็ด โอเคนะครับพ่อแม่พี่น้อง กับสโลแกนของคนขยันครับ ไม่มีวันอดตายครับ ถ้าอยากสบายก็ซื้อเสื่อกับเปลกับหมอน ขอบคุณมากครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านครับ อย่าเจ็บอย่าจน ถ้าชอบก็
กดไลค์
ถ้าใช่
กดติดตาม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเค